สบายดีพี่น้องมาพอกันอีกแล้วที่ที่ช่องท็อปทีมสวรรค์สบายดีปะลุงนี่ลูก
สบายไป
อ่าตอนนี้เนาะพี่น้องหลังจากพาเด็กๆมาแต่เที่ยวแล้วก็มาพอกันอยู่คลิปนี้อีกเนาะเพราะว่าเมื่อนี้เนาะเฮาได้มีโอกาสได้มาเที่ยวเขตอ่าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะแต่ตอนนี้ก็กำลังว่าสิมุ่งหน้าไปเมืองส้นเนาะเมืองชลบุรีแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้เฮาก็ฮอดสี่แยกบ้านตาแล้วเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตแล้วพี่น้อง ฮอดสี่แยกเลยเนาะซึ่งแยกของเบื้องนั้นเนาะพี่น้องเบื้องอ่ะแยกเบื้องนั้นก็คือเข้ามาจากเมืองจำพรเนาะและสะดอนกับสิมุ่งหน้าไป ไปอ่าสี่แยกเบื้องนี้เลยพี่น้องนั่นแหละ สิไปเมืองชลบุรีซึ่งว่าก็ใส่เวลาขี่รถอยู่จากจุดนี้ไปก็ประมาณสิบห้ากิโลก็ฮอดแล้ว เพราะว่าสิไปเยี่ยมยามยูทูบเบอร์คนดังอยู่ทางเมืองจำพรเนาะไปเยี่ยมยามสาวทิพย์ซึ่งว่าสะดอนได้อ่ามาฮอดอ่าเมืองส้นเนาะก็เลยโทรหาเพิ่นเนาะมาฮอดอ่ามอทอนเมืองส้น ก็ได้โทรหาเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นว่างเนาะเพิ่นอยู่เฮือนอยู่เพิ่นก็ว่าเอออันมาหลินน้ำแน่ก็เลยว่าสิพากันถือโอกาสนี้ไปเยี่ยมเพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเลยเนาะพี่น้องไปไปกันเลย ได้ ไปยัง ไปยัง น้องเนาะหลังจากเราเดินทางออกจากบ้านตะแล้วของเมืองจำพรตอนนี้เราก็มาฮอดเขตแดน ระหว่างเมืองจำพรกับเมืองชลบุรีแล้วเนาะตอนนี้รถบ่ไล่จอดท่าอยู่นี่สะดอนก็อยากรีวิวเส้นทางให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันเนาะ นี่ตอนนี้เราก็มาฮอด บ้านนู่นสว่างเป็นบ้านพัฒนาเนาะเมืองชลบุรีแขวงสะหวันนะเขตอันนี้ก็เป็นเขตแดนระหว่างเมืองต่อเมืองเนาะ เฮาก็สิมุ่งหน้าเข้าไปในตัวเมืองชลบุรีเลย เดี๋ยวเฮาไปนำกันเลยเนาะทุกคนเดินทางไปพร้อมๆกันเนาะ เมื่อกี้นี่บ่ไล่เพิ่นก็ย่างลงไปหานขาเนาะก็บ่ฮู้ว่าจักว่าเพิ่นไปอิหยังจะไปหยังบ่ไล่เมื่อกี้
ไปซื้อสัมภาระให้เด็กน้อย
โอ้ แต่ว่าเห็นเหี่ยวอยู่สะดอนก็ยังบ่ได้เบิ่ง
เค เอฟ ซี ทอดไก่ เค เอฟ ซี
โอ้เพิ่นไปซื้อทอดขาไก่เด้พี่น้อง ทอดขาไก่มาไว้ให้น้องออฟกับน้องท็อปกินเนาะย่านจุเพิ่นหิวนี่ เนาะ บ่ไล่เพิ่นไปซื้อทอดขาไก่มาให้ ลูกชายเพิ่นกินเนาะย่านเด็กๆหิว
ตอนนี้ก็กำลังฮอด
ตอนนี้เฮากะกำลังเดินทางมาฮอดเขตเทศบาลเมืองส้น
เมืองต้น
แล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ก่อนที่เสาดอนแล้วก็ น้องท็อปน้องฮอปบ่ไล่แล้วก็เสานำเนาะสิพากันไปเยี่ยมยามยูทูบเบอร์เมืองส้นเนาะเสาทิพย์ก็สิพากันไปกราบไหว้ขอพร นำพามิงขวัญเมืองของเสาเมืองชลบุรีเนาะ พี่น้องตอนนี้เนาะสะดอนกะเขามาฮอดบริเวณในวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าวัด โพจันไล่นี่เนาะก็เป็นวัดเก่าแก่ซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาแต่สะดอนกะสิบ่ฮู้เลิกเซิงปานใดเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งทำอิฐที่ได้มา อ่าขอพรน้ำเพิ่นเนาะขอพรขอโศกขอลาภให้อยู่ดีมีแห้งเนาะแล้วก็ให้ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกคนที่เขามาชมคลิปในขณะนี้เนาะจงอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ อ่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเมื่อทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสะดอนกสิขอพรให้พี่น้องหมดทุกคนคือกันเนาะ นี่เนาะก็คือบริเวณวัดนะพี่น้อง สิถ่ายรูปไว้ให้น้องอ้อมน้องท็อปเบาไล่เนาะไว้เป็นที่ระลึกเนาะครั้งหนึ่งได้มีโอกาสได้มากราบขอพรทั้ง พระจันลายเนาะ
ยิ้มมันหนึ่งสองสาม
พี่น้องนี่ก็คือหอเนาะ หออาพระจันลายเนาะซึ่งว่า ก็อยู่ด้านในไปแหล้วตอนนี้เนาะสะดอนก็มาถึงตอนเที่ยงผู้ดีอ่าครูบาเพิ่นก็กำลังสันข้าวเนาะให้เพิ่นเสร็จจากพิธีของเพิ่นแล้วสะดอนก็จังสิขึ้นไปไต่ธูปขอพรเลยเนาะ ด้านหน้าก็สิมีอ่า มีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้านเนาะเพิ่นก็สิขายเพิ่นก็สิมีอ่าธูปเทียนแล้วก็ขันหมากเบงไว้ให้เฮาบูชาเพื่อขึ้นไปขอพรเนาะ
ตอนนี้สาว ดอนก็กำลังมา
ได้แล้วพี่น้อง
ขอขัน
มีธูปแล้วก็มีขันหมากเบงเนาะขันหาที่ว่าเฮาสิขึ้นไปขอพรนำ อ่าพระจันลายเนาะ ไปเฮาขึ้นไปนำกันเลยเนาะทุกคนสะดอนก็สิไปขอพรให้พี่น้องทุกคนที่เขามาติดตามชมคลิปตอนนี้เนาะอยู่ดีไม่แห้งคือกันเนาะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงหมู่ทุกผู้ทุกคนเนาะไปนำกันเลยทุกคน เออไปแล้ว อ้าวลูก
น้องเล่นนะ
ด้วยด้วยลืมเลยได้ค่ะ
เพราะว่า ขึ้นไปทั้ง ขอพรนำ
ท่านนะข้างนอกว่ะ
อ่าขึ้นไปขอพรนำพระจันทร์ลายเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ ต้องได้นุ่งสิ้นพี่น้องเนาะ เราต้องได้นุ่งสิ้น ตามฮีตของลาวเด้พี่น้อง เนาะตามฮีตของลาวที่เพิ่นได้ อ่าสืบทอดกันมาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาว ดอนเพิ่นก็กำลัง อ่านุ่งสิ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้เป็น ให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะจบความงาม
ใส่สินลูก หีดของประเพณีลาวก็ต้องโอ้ขอโทษหีดของประเพณีลาวก็ต้องนุ่งสินแล้วก็เวียงแพนะพี่น้องขึ้นไปขอพร เอาใส่สินลูก
ออปีก็กำลังผูกแขนพี่น้อง อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ธัมมังนะมัสสามิ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กาสวันทามินะ
เนี่ยได้อยู่
ได้ สูงก็ได้แล้วแต่ศรัทธาคันคันวิทย์นภาระวังมันมาล้ำ
อะ
หนักบ่
กะ กะสิบอกว่านะกับบ่บันไดเนาะพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยสะดอนกะได้อธิษฐานขอพรเนาะว่าในสิ่งที่สะดอนปรารถนาในอนาคตเนาะจะมีผลเป็นจริงอยู่บ่ถ้าว่าเป็นจริงก็ขอให้ยินน่ะย่อขึ้นเพียงหัวเนาะถ้าว่าสิ่งที่สะดอนปรารถนาน่ะมันสิบ่มีผลเป็นจริงเนาะก็ขอบ่ให้ยินน่ะขึ้นเนาะแต่สุดท้ายก็ยินก็ขึ้นสุดหัวสาธุสะดอน
อืม สม
ดีใจเด้อพี่น้อง ด้านล่างกำลัง กำลังกินข้าวพี่น้องเอาน้องท็อปเอิ้นป้าลุงกินแน่ข้าวกับ
บ่กิน
มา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 กินของกับปากไก่เลย
หยัง อ่าทอดขาไก่พี่น้อง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่
หลังจากขอพรแล้วจุเฮาก็กำลัง
เดินทาง
กำลังสิไปเฮือนสาวถีบนั่นแหละ นะ สาวนำกะหิวข้าว <laughs> มื้อนี้พาเพิ่นเดินทาง เดินทางเบิดมือเลยมื้อนี้
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่เที่ยงครึ่ง
อ่าสิบสองโมงครึ่งแล้วพี่น้องตอนนี้
สาธิต
ตอนนี้บ่ไล่ ถือติบข้าวยางเขาห่านเลยพี่น้องเพิ่นหิวข้าวเพิ่นว่า หลังจากมาแต่กราบไหว้ พระ ญาพอจันลายเนาะ เฮาก็สิมากินข้าวอยู่นี่ หานเฟ้อ หานเฟ้อเมืองชล พี่น้อง พากันมาแวะกินเฟอ อยู่แคมทางเนาะตอนนี้น้องน้องท็อปหิวแห้งบ่ ใส่เลยทอดขาไก่ข้าวขาว ทิพเขากับแม่อ่าจับขึ้นรถ <laughs> ยามอยู่บนหิว
แล้วปลาลงกินได้เนาะ
กำลังสั่งเฟอพี่น้อง
ครับ เอิ้น
เฟอแสบเมืองชล
เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำจำมา
มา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 กินข้าวก็ก็ ก็ขาไก่ก็เพอของไก่นี่ขาไก่ของหมูพักกับเพอกับกับกับของหมูพักกับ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 ห้องไก่กับห้องกับห้อง
อากะกะกะอากะกะอยู่หันแหละอ่า
กับห้องอยากไข่
นี่พี่น้อง บรรยากาศตอนสวยๆเนาะตอนนี้ก็สิบสองโมงครึ่งแล้วเนาะ
เอ้ย
พี่น้อง
น้องครอบน้องอันนี้เนี่ยจ้ะ
แม่ค้าเอาเฟอมาเสิร์ฟแล้วเบิ่ง หน้าตา
หน้าตาเป็นตาแสบอยู่เลยพี่น้อง
ครับอยู่
อือหือ เป็นตาแซ่บมาลีพี่น้องมื้อนี้
ไม่ไป
เฟอน้ำตก เฟองัว
กินเลยกินเลย
น้ำตกค่ะ
แบบอัน
ก่อนพี่น้อง
เปลี่ยนกันปรุงจ้ะ
ปรุงแล้ว
อ่ะ
ปรุงแล้วจังสิกินกินแล้วก็จังสิเดินทางต่อแล้วพี่น้อง
สวยเลยได้ตอน
อืมขอโต
เบิ่งซีมาก่อนบาดเลย
ขอโตกิน
อืมแซ่บเลย
รสชาติใช้ได้
ขอโตกินเพ้อกันเนาะพี่น้องเด้อพอกันตอนเดินทางต่อเนาะ ญาติพี่น้อง
รสชาติใช้ได้
<laughs> ญาติพี่น้องอยากนำ
ครับ
ตอนนี้ก็
บ่ใส่หลายดอกใส่น้อยหนึ่งก็ได้เพราะว่า
หิวแฮงนะ
มันนัวแหละมึงบ่เทให้ลูก
รสชาติมันแซ่บเลยพี่น้องนัวแล้ว
อืม
ปีไม่มันนะพอใจ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันบัดเนี้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวสวยนำกันเด้อ ถ้วยหนึงกะสี่สิบบาทพี่น้อง เนาะ
สิบพันกีบ
สิบพันกีบสี่สิบบาท
เพื่อน้ำตก
เพื่อน้ำตกเนื้อ
ไปใช้เลยลูก
เนื้องัว
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันมาเด้อ
พี่น้องหลังจากพักกันกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะก็กำลังขี่รถออกมารอหาเพื่อนของสตีฟอยู่สะดอนก็เป็นครั้งสำอิดเลยที่ได้มา อ่าลินมายามสตีฟเนาะ แต่ว่าสนามเพิ่นก็มาสองเทื่อแล้ว
มันจะมีซอยเขาเด้อในครัวมือเด้อ
มีซอยขาวบ่
แม่ในครัวมือแต่เราบ่ฮับตอนนี้นะจะจืออยู่เลย
อ่าเจ้าจื้อเฮือนแล้วอยู่เนาะ
อืม
อ่าใครอยู่ดอกมากับคนนะ คนคนรู้จักเนาะกับใครแน่ คนหูเส้นทาง
รีบอีกอยู่มาได้รีบอีก
เจ้าที่เพิ่นสิพาไปหลินอยู่อันนั้นอยู่หน้าเพิ่นเนาะไปกินปลาอยู่หน้าเพิ่น
ไปกินป้า
มีน้องนานำ
แม่
บ่โอ้
มี มีน้อง
โอ้
โอ้สิมีคนอยู่ ใครลง
ในสนามได้พระโลกเอา
<laughs>
เออก็น่านะ
ให้น้องนาเป็นคนนั้นกวางแหบ่
อ๋อหน้าบ้านแท้หมดเลย
<laughs> ไปเลยบ่ ไปสิตามคนไปน้องหลัง
ขี้งอขี้ควายข่อย คันอยู่บ้านข้อยสิเก็บไปอยู่สอบไว้พอได้ใส่ตะกร้า
เนาะขี้ง่อยขี้ข้วยหลายๆเนาะ
คนซันเดอร์
นี่พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอด มาฮอดหน้าของสถิตแล้วเนาะ หน้าแคมบ้านก็จะมาเป็นบ้านแล้วเนาะ
จะลงหนึ่งก็ได้
สวัสดีพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดอ่าเที่ยงหน้าของสถิตแล้วเนาะ เพิ่นกำลังดังไฟพี่น้องเขาก็เกี่ยมสิเฮ็ด กินสิเฮ็ดหยังกินน่ะเช้าทิพย์
เพิ่นลงป่าดิ
โอ้ อายอายแล้วลงป่าเนาะ ในพี่น้องอืมมันแสงของหมอใหญ่ ไปคุดบ่นี่นะ ไปอันคุดเอาบ่
อ่าให้เขาคูดให้
เออ เออมันแสงเลยเนาะ
แม่นโอ้มือนั้นเอามาก็หลายเติบเด้
นี่พี่น้อง อืมถุงเท่าไหร่นี่นะ
เขาให้โลเจ็ดพัน
โอ้โลเจ็ดพันกีบประมาณประมาณสามบาทเนาะ
โลหนึ่งบ่นี่
นี่พี่น้องมื้อเนี่ย
เจ็ดพันอ่า
เดี๋ยวจะดอนสิไปล้างให้เด้อ ก็ที่เพิ่นน่ะดังไฟ
เนี่ย
<laughs> ดังไฟสิต้มมันแสงพี่น้อง
เขาคั่วเองบ่มื้อนี้
เด้เพิ่นกำลังลงป้ายหันให้เพิ่นลงป้ายให้
โอ้
จักสิได้บ่ดูหั่นแต่ปล่อยลายอยู่ได้แต่ว่าก็บ่ได้กินมันดอก
ไอ้ดำบ่ลง
บ่หลอกอีแม่
เออ
ใส่สากบ่
ต้มเบิดนี่บ่สติ
อันเอออยู่ในถุง โอ้บ่เป็นอยู่รถบ่เนาะ
เออน้องป่าอยู่นี่นี่เนาะ
สงสัยว่าสิอยู่รถหรือลองเบิ่งหั่น ตัวนั้นมันตัวไซส์เจ้าไซส์ใหญ่ติน่ะไซส์น้อยบ่ เออแม่นแหละไซส์ตัวนั้นติมันถือกับของเจ้า
พักก่อนบอกอย่าจะเมื่อย
ลองถอดเบิ่งถือกันบ่ ไซส์หนึ่งน่าจะอยู่ในอันรถ
เมนูมื้อนี้เนาะสติเพิ่นกะ เฮ็ดอบหอยนี่พี่น้องเนี่ยอบหอยปัง อบหอยปังแล้วก็เด้มันที่สะดอนล้างเมื่อกี้นี่เนาะ อันนี้ล้างแล้วแหละพี่น้อง กำลังสีต้ม แน่ผู้สาวล้างผักแนะนำตัวแน่ผู้สาว
นี่น้ำในตุ๊กเด้
สวัสดี เออแฮปปี้ชาวลาวเนาะผักตอกน้ำพี่น้อง
<laughs> แฮปปี้สาวลาวพี่น้องมื้อนี้มารวมตัวกันอยู่หาซองเนาะ
แมน
หาซอง มีซองแฮปปี้สาวลาวอะไรก็ซอง สาวลาวคนอินดี้ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือทงหน้าของสาวทิพย์เนาะอันนี้เพิ่นพาออกมาหลินอยู่ทงหน้าได้มื้อนี้มื้อนี้ยูทูบเบอร์ก็มารวมตัวกันอยู่ประมาณหกสองได้พี่น้องโอ้ยม่วนอะลิมื้อนี้ ได้พบได้พอกันเนาะได้ฮู้จักฮักแพงกัน นี่พี่น้องน้องป่า น้องป่าอยู่หน้าของสาวทิพย์เนี่ย ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังลงไปเอาป่าอยู่บนในป่าก็เต้นตุบตับตุบตับอยู่ โอ้เรากำลังไปงุ่มเอาป่าผู้พี่น้องเฮาแนมไปเห็น เดี๋ยวเนาะเด้พี่น้อง อ้ายเรากำลัง กำลังงุ่มเอาป่าอยู่เพิ่นสิเอาป่าขึ้นมาปิ้งนี่ บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้อง อากาศดีดี พี่น้องเนี่ย ตอนนี้บ่ไล่กับพากันเอาสารมาปู <laughs> ปูนอนดินอยู่รุมเนาะเพราะว่าจุเพิ่นกับพากันกินข้าวเที่ยงมาแล้วแล้วก็พากันกินเฟอแล้วจุเพิ่น ทางบ่ไล่ก็เลยพาเด็กๆลินอยู่นี่เนาะญาติรบกวนนั่นเวลาที่ว่าจุมัน ยูทูบเบอร์อันจุเพิ่นถ่ายคลิปเนาะญาติเด็กๆไปสอบ่ไล่ก็เลย รับผิดชอบเอาลูกอยู่นี่ <laughs> เย็นๆเนาะบ่ไล่ เพราะว่านอนอยู่ห่มห่มต้นไม้เลยพี่น้องมื้อนี้อากาศดีเย็นๆเลย สะดอนก็สิขึ้นไปนั่งลิ้นน้ำมันน้องๆเพิ่นเนาะไปถอดถอนบทเรียนนำจุเพิ่น เพราะว่าจุเพิ่นกะเป็นยูทูบเบอร์ดังเนาะสะดอนกะกำลังเปิดช่องใหม่ๆกะคือสิได้ถอดถอนบทเรียนนำจุเพิ่นหลายพี่น้อง แม่เอื้อยเพิ่นกำลังปิ้งปลา
ดังปีปลาปลามีแต่ปลาในนี่ปลามีกลาง
อืม อืม ป่าอยู่ในหนองเนาะ
กลางไล่ อืมปลา
ป่าอยู่ในหนองที่ว่าอันสะดอนนั่นถ่ายให้พี่น้องได้เห็นเมื่อกี้นี่เด้ที่ว่าอ้ายเราลงไปงมเอา
ปลากินแหละ
ปลาเก็ดแหล่บ่
ปลากินแหละ
อืมกลางมันบ่หลายปานใดติเนาะ
กลางไล่ปลา
กลางหลายแม่นบ่เฮากินก็ต้องระวังแน่เนาะ
ปลานี่เขาชอบ แบบประเภทนี้ปลานี่เขาปลากินดิบเด้
แม่นเฮาต้องอัน
คันเขากินสุกแล้วมันกลางไล่
เออกินยากอยู่หั่นแหละกับเฮาเอาไปเอาไปลาบเนาะ
อืมมันไปเห็ดลาบ
อืม ปิ้งปลาธรรมชาติได้พี่น้องเอ้ยออกมาบ้านสติพุ มันเฮา ปลาต้มมันเฮากำลังโพดได้ทีบ่
เจ้าคนบ้าน
ข่อยบอก ข่อยคนบ้านห้วยกะ
อืม
บ้านห้วย เมืองไกรสอนนี่แหละ
เมืองไกรซ้อน
แม่น อืมนี่เนาะพี่น้อง พระเขาที่เจ้าพาเพิ่น
ถ้าเขาใหญ่ๆ
ตอนหับเนาะ
ป้าแม่น้องกำลังมาน้ำลังนะทุกคน
พระเขาว่า <laughs> นี่มี
แม่ปีเจียวเห็ดซองถวยบ่
มีปิ้งปลาแล้วก็ไข่ลูก
ใส่ซองก็ได้
มีแจ่วหวานนะพี่น้องแล้วก็มีอบหอย อบหอยเชอรี่
ต้องจองเลย
นี่น้องสาวสาวแฮปปี้
แยงแก้วก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยเรียง
<laughs> แมงแจวเมื่อนี้มียูทูบเบอร์หกสองเนาะมารวมตัวกันมื้อนี้ ส่องหน่อยๆของสะดอนกะ ได้มีโอกาสได้มา <laughs> มาถอดถอนบทเรียนนำจุเพิ่นเนาะ
ถ้าเขาสามัคคี
อันนี้ตัวใหญ่
พาเขาสามัคคีพี่เนาะ
มาแม่น้องกำลังมาเด้อ กินแล้วแหละ
อืม
อันนั้นบ่ตำเจียวสมอีบ่อันเจียวห้อยค่ะ เบิ่นเรียน
ขอบใจเจ้าภาพหลายๆเด้อมื้อนี้สาวทิพย์ สาวแฮปปี้เนาะที่ต้อนรับเป็นอย่างดีเลย
อันนั้น
ขอบใจคือการที่เดินทางมาแต่บ้านใกล้ๆนึง
อืม
คิดว่า
เนาะไปสิ
อ่า
มาหา
ฮะ
เฮ็ดต้มเป็ด
ว่าเดินทางมาบ้านใกล้ๆหนึ่งเพื่อจะมาหอดเมืองส้น
เออ
ดีใจเลยมื้อนี้เพิ่นมาหา
<laughs>
ต้มมันไปคุยกับปู่อยู่วัน
น่า
ฮะ บ่มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้บ่ได้ลงผม
ยึดยึดซ้ำมัน ยึดซ้ำสถิตไว้เนาะ <laughs> ยึดซ้ำไว้มาส่งหอที่
หยุดทราบ คนยึดทราบแล้วได้เนาะ
<laughs> ยึดซ้ำอาบน้ำร้านหน่อยไว้เด้ว่าเออมื้ออื่นสิถือมาส่งเด้อว่ะ ตอนนี้กำลังสิพากันกินข้าวเที่ยงเนาะมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้รวมตัวกันครับ
ลงมือเลยนะพี่น้องไอ้ที่ลงมือ
ทีมงานยูทูบเบอร์หกท่านเนาะ
จะพาบ่
ยูทูบเบอร์
จะภาพลงก่อนไหม
ลงก่อนก็แล้วว่าลงพอกัน
คนดังเนาะสะดอนกับเป็นซองน้อยๆที่ว่ามาถอดถอนบทเรียนนำจุเพิ่นเนาะเป็นเอื้อยอยู่เนาะแต่ว่าความรู้ทางด้านนี้ก็ยังบ่มีเลยพี่น้องอาศัยน้องนุ่งนี่แหละ
มาเนี่ยมาไหมเข้าไป
มาเด้อทุกคนมาเด้อพี่น้อง
เด้อหอย สิ่งหอย คอยเห็นบกคาไกลไว้คอยไปว่ายันว่าอยากขายต้นนั้น
โอ้
เห็ดกินเห็นยังเห็นนะ นี่กินนี่เอ้า
บ่ได้นัด
เมื่อวานนี่หันมีแต่บอกอีเมลว่าอันต้มไก่ไว้ทานนี่เด้
อืม
มาหอดเสียขึ้น นี่ขึ้น
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยง
ลงมือลงมือ
น้ำกันเด้อ
อืมกระกองกระกองกระกองอืม
เออ ได้บ่น้องหน้า
เขาพากันเมาเค้กเนาะ
ไปถ่ายถ่ายให้เบิ่งขึ้นล่างเลย
ขวมน้ำขวมเลยเนาะ
กล่อง มีแต่กล่องวะ บ่ถ่ายไว้เบิ่งถ่ายเห็ดที่เบิ่งไว้ถ่ายไว้
ขวมน้ำขวมเลย
จะบอกพากันเมาอัน
มาน้องหน้ามา สาวปากเซ่
แข่งกันไปเด้อ
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมากินเอิ้นทางใดก่อนเนาะ
ฮักแพงกันไว้ <laughs>
มาเด้อพี่น้อง
เอิ้นไม่ถูกกล่องเออ
บ่เว้าเรื่องแบบน้องหน้านี่ก็ไปเบิ่งเพิ่นแต่ตอนอยู่เมืองไทยแหละเห็นเพิ่นอั่นไปกินตำบ่
บ่ อยู่ไทยเหรอ
อืมบ่ฟัง
บ่อยู่ลาวนะ
เที่ยวไทย
เดี๋ยวเอา
โอ้อยู่ลาว
กี้จะเฮียนอยู่ไสก่อน
เพิ่งอยู่บ่ค่ะ
คือว่าจะเฮียนอยู่แล้วมีหมู่ไปกินตำนำกันน่ะ
เดี๋ยวเอาเอาเด้อ
ผู้หญิงนะ
บ่อันนั้นผู้นั้นเพิ่นเรียนมจน้องน้องทิพย์ติ
เออๆ
อืม
ไปเบิ่งคลิปอันนั้นแหละ
น้องนาส่วนหลายแบบ
อ่า
แล้วก็
โอ้ยถือเป็นซองผัก
เที่ยว
เดี๋ยวก็ไปทั่วเนาะไปเที่ยว
นี่นะคะตัว
อืมสาย
โอ้ยคอยเบิ่งเจ้าตั้งแต่
ใช้ทั่วเขตใต้เนาะ
ยัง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 อันนี้บอกว่าตัก
ถ้าก็เริ่มสร้าง YouTube ใหม่เพื่อน
บอกว่าตัก
แบบอยู่ในนี่หัน น้องหน้าเนาะที่สิแบบเป็น เป็นหยังก็ยูทูบเบอร์ก่อนหมู่เนาะ
แม่นบ่แม่นบ่ทิพย์
ซั่นซะ เพราะว่าไอ้ทิพย์ก็เฮ็ดคือสิเฮ็ดนำหลังไอ้ทิพย์น่ะ
เอ่อ เริ่มเห็นวันที่สี่เดือนสิบเอ็ดสองพันสอง
ลาวนี่เฮ็ดก่อนเนาะว่า
เอ้ยประมาณประมาณสองสองพันสิบเก้า
วันที่สี่ โอ้สองพันสิบเก้า
น้องหน้าที่เพิ่นเฮ็ดก่อนหมู่
แม่นแสดงว่าน้องนาเป็นอันนั้นน่ะ
มันคือชุดในกลุ่ม
เอ่อ ผู้เฒ่าสุดเนาะ
ผู้เฒ่าสุดบ่แม่นผู้แบบว่า
เฒ่าสุดแต่น้อยสุดบ่
นี่เริ่มก่อนมู
แม่นผู้แบบว่าอันเก่งหั้นนะแบบประสบความสำเร็จหั้นนะโอ้คือ
ผู้ประสบความสำเร็จก่อนหมู่เนาะ
มันมีประสบการณ์เนาะ
ไม่ตายบอกกินนะ
มีประสบการณ์กว่าหมู่
ต่อเขาไม่เลย
แต่ว่าประสบการณ์หลายผู้นี้เด้ออย่า
อืมนะ
อืม
เพิ่มเด้อน้องทิพย์เด้อมอบให้น้องทิพย์เนาะ
ก็ ไม่ได้เห็นได้เลยค่ะ
เพิ่นเก่งหลายๆเรื่อง หลายๆเรื่องน้องนาที่บ่ฮู้ก็ถามเพิ่นนี่แหละ
กินแล้ว
อืม
อืม โอ้ยก็บ่มีไผผูกไปเบิดดอก ไอ้ผู้ซองน้องผู้หนึ่ง
อันนี้เอื้อยแฮงบ่ฮู้จักดี <laughs> เอื้อยนี่แฮงบ่ฮู้จักดีเลยนี่
ศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ไปนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ
กำลังริเริ่ม
แม่นแหละ
อยากไปอยู่ปากเซ
โอกาสดีเนาะที่ว่าเราได้พบได้
ไปบอกมื้อน่ะ
ไป
พ้อกัน ก็ถือว่าเป็นบุญได้ที่สิได้รู้จักกัน
เฮาแฮ่งอยากไปแหละเฮาอยากไปเรียน
ไปลิน
แม่นไปบ่แฮปปี้
ไปไป
อืม
ไปหลายๆคนเนาะคือสิ
โอ้มาแฮปปี้เหรอ
บ่
โอ้อันนั้นนะ
ยังวะ
เออคือว่า
ป้านี่ได้ปีกแล้วบ่นั่ง
แฮปปี้เทคอยู่อยู่บ้านหนองนาเด้อเด้อชื่อชื่อ
อื
เออ
ม
แฮปปี้เนาะอืมเท
อืม
ผับ
คดังเด้อพับดังเด้อ
โอ้เออถาไปเขา
อืม
ค่ะ
ก็ให้น้องหน้าพาไป
แมน
อืม
ไปทักหาโลด
บอกคันสิมีหลายคนไปนะเอารถไปเอง
อืม
ผับผับที่เดียวในปากเซ่เนาะแฮปปี้ไนท์เนาะ
เออฉันบอกไปเนาะ
แล้วก็นัดกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องน้องหน้าพาไป
โอเค
ส่วนเอื่อยนี่เด้อ
ไปรวมตัวกันที่เก่าแล้วน้องนาพาเที่ยวน้องนาพาทั่วเนาะ
อืมพาทัวร์ภาคใต้เนาะ
อืม
โอเค
อะไรกันยังว่ามือนี่สิได้ไปทัวร์นำกันเพราะว่าไปก่อน เมื่อวานอยู่เอ้าคืองานหอนเถอะ บ่ฮู้ว่าสิไปอันแวเพิ่นก่อน
แบใช้แบอันเมืองวิ่งนะ
พากันมาเออพากันออกรถมาแต่เก้า
แม่
อืม
โมงเนาะเด็กๆว่าอยากเบิ่งลิงเออ
อืม
ก็เลยพาจุเพิ่นน่ะไปเบิ่งเบิ่งลิงแล้วจังสิมาแวเจ้าอ่ะ
ยูทูบเบอร์อีกบ่ บ่แม่นติ
จังว่าบ่แม่นเลยติ
ผู้สาวภายนอก ผู้สาวมานำหมดจ้ะ
บ่มี
แม่นบ่
อืม
โสดโสดน้องว่ะ
ฝีมือสาวๆสุดยอดเด้อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอ๊ะ
แม่นบ่
แซ่บเนาะ
แซ่บเด้อ
เอาน้องหน้าไปลินสวรรค์หรือเปล่าคะ
อืม
ยัง บ่แม่นพากันมาครั้งแรกบ่ คือมาหลายเทื่อแล้ว
ตกเลยตกเลยตกเลย
บ่เคยเห็นเพิ่นมาสวรรค์นะ
มา มาแล้วเทื่อนึงแต่ว่า
เอ๊ะ อันนี้นะเขาต้องเอายังมันออกบ่
แต่ช่วงน้องนาบ่ทันได้เฮ็ดช่อง
ป้า
อืม
กินไปเรียบร้อยเลยเด้อันหนึ่ง
บ่ออกก็ได้
จะเมาเลย
กินไรก็เมาเลย
เอาออกเด้อ
ก็ได้แม่นตามัน
นี่เด้อ
อันนี้ยาวๆนี่
อืม บ่มันสิมีทางในมันเป็นสีเหลือง
เอาให้น้องนี่ตัว
เออที่เรื่องๆมาให้กิน
เหลือง เออ
บ่
ตัวไข่นะ
เอาบวงตักกิน
อย่าบนมือจ้ะไปจกเข้าไปนั่น
มือจะจับเลยมือ
เอออยู่นี่ว่ะ
เออเออเด็ก
เออ
เอออันนี้บ่ให้กินนะ
บ่ตัวเหลืองๆอีกตัวนี้ก็แม่นบ่
อันเด็กก่อนเขาคะเออทางใน
ตัวนี้
แมนก่อนนั่นแหละ
โอ้ตัวนี้
หอยเชอรี่
อืมที่เพิ่นบ่ให้กินน่ะมันอันนี้ตามันนะ
แมนเฮากินหลายมันสิเมา
จังหวะ ว่าเซียนผ้าขาไก่กิน
อย่าไปหยาดให้ของมันนะ
ผ้าขาไก่แล้วก็เอาลงป่านะว่าจะไปไทยเอาลงป่า มานั่น
ไปกินแต่ป่ามัน
อืมเจ้าก็
พี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะอ่าก็ ไล่สดอยู่สองของเสาทิพย์เนาะเมื่อกี้นี่เนาะก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงปลายแล้วสะดอนก็สิได้ลาทุกคนเลยเด้อ
งงแล้ว
สิได้กลับก่อนแล้ว ขอบใจเจ้าภาพหลายๆเด้อที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะ
มื้อหน้ามาใหม่เนาะมื้อหน้า
อ่า ขอบใจน้องนาหลายๆที่
ใจคือกันเนาะที่มาตามหาที่มายามเนาะ
<laughs> เลยเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้เด้อ
โชคด
เด้อบ๊ายบา
โชคีดีเนาะพี่น้องบ๊าย
บ๊ายบาย
ย
บาย
ขอบใจทุกคนที่เขามาเบิ่งเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
เด้อ
อ่า
ติดตาม